สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว ชุดดอกสว่าน bosch xline 33 นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับก็คือเจ้าหน้าตาของกล่องสว่าน bosch xline 33 นะครับ เราจะพูดถึงดีไซน์ของกล่องก่อนเลยนะครับผม นี่ครับ ดีไซน์ของกล่องนะครับ ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาได้สวยมากครับ คงจะถูกใจพ่อบ้าน สายช่างทุกๆคนนะครับผม ชุดนี้ชุดเดียวครบเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในกันเลยนะครับผม โอเคครับ ผมก็จะทำการเปิดกล่องดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ นี่ครับผม ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ชุดดอกสว่านก่อนเลยนะครับ ข้อดีของเจ้าชุดดอกสว่านตัวนี้นะครับ นี่ครับ เขามีลูกเล่นนะครับ แป๊บนึงนะครับ สามารถตั้งดอกสว่านให้มันตรงได้นะครับ เพื่อ เป็นการใช้งานแบบสะดวกสบายนะครับผม นี่ครับ ออกแบบดีไซน์มาได้สวยครับ ผมจะเริ่มจากชุดแรกก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ชุดแรก นี่นะครับ ชุด สว่านตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นชุด เจาะปูนนะครับผม เจาะปูนนะครับ ชุดนี้ นี่ครับ เป็นดอกเจาะปูนนะครับ นี่นะครับ ดอกเจาะปูนนะครับ เขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด 5 เบอร์นะครับผม เริ่มตั้งแต่นี่ครับ เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 นะครับ เขาจะมีให้มาทั้งหมด 5 เบอร์นะครับผม ดอกเจาะปูนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นดอกเจาะเหล็กนะครับผม นี่ครับ นี่คือดอกเจาะเหล็กนะครับ อันนี้โอ้โห วัสดุทำมาดีมากครับผม นี่ครับ โอเค ดอกเจาะเหล็กนะครับ นี่ครับ เขาจะมีมาให้หมด7เบอร์ด้วยกันนะครับ ก็มีตั้งแต่เบอร์2เบอร์3แล้วก็เบอร์3เบอร์3เขาจะมีให้ทั้งหมด2ตัวนะครับ แล้วก็จะ 3.3 แล้วก็เป็นเบอร์4แล้วก็เป็นเบอร์ 4.2 แล้วก็เบอร์สุดท้ายเป็นเบอร์5นะครับ ชุดนี้คือชุดดอกเจาะเหล็กนะครับผม นี่ครับดูตัวต่อไปครับ ชุดนี้ครับ ชุดสุดท้ายนะครับ ชุดนี้ก็อาจจะเป็นดอกเจาะไม้นะครับผม นี่โอ้โหดอกคมกริบเลยครับ ชุดนี้อันนี้ใช้เจาะไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไปเจาะเหล็กไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้เจาะไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ชุดเจาะไม้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมดให้6เบอร์ด้วยกันนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่เบอร์3เลยนะครับ 4 5 6 7 8 นะครับผม ชุดเจาะไม้จะมีให้หมด6เบอร์นะครับผม พวกนี้นะครับใช้งานได้ครบครันนะครับ ใช้งานได้ควบคุมมากเลยนะครับผม คือแบบมีชุดนี้ชุดเดียวครบครันเลยนะครับผมชุดต่อไปนะครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เริ่มจากนี่ก่อนเลยครับ อันนี้จะเป็นชุด หัวไขควงนะครับ ชุดหัวไขควงนะครับ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ชุดนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดไขควงแบบ PH1 นะครับผม พูดง่ายๆครับเป็น PH เลยครับผม ชุดไขควง PH ก็สี่แฉกนะครับ เป็นภาษาบ้านๆนี่นะครับ ชุดไขควงตัวนี้ครับ จะมีให้3เบอร์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับผม นี่ครับ ชุดไขควงสี่แฉกนะครับ ชุดไขควงต่อไปก็จะเป็นชุดปากแบนนะครับผม ชุดปากแบนนะครับเขาก็จะมีมาให้3เบอร์เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่เบอร์4เบอร์6แล้วก็เบอร์7เลยนะครับ นี่ก็เป็นชุดไขควงเหมือนครับ เป็น4แฉกเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็น4แฉกแบบ มีแฉกกลางด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส นี่ครับ จะมีแฉกตรงกลางนี่สังเกตนี่นะครับ มันจะมีแฉกที่ตรงกลางนะครับ จะไม่เหมือน4แฉกPH นะครับผม สังเกตดูง่ายๆอันเจ้าตัวนี้จะเป็น ไข ชุดหัวไขควงแบบ PZ นะครับผม ดูที่รหัสนะครับ PH กับ PZ จะไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม เจ้าไขควงตัวนี้ก็จะมีมาให้2เบอร์นะครับ มีตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์2นะครับ แล้วก็ชุดไขควงสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดไขควงแบบรูปดาวนะครับผม แฉกดาวนะครับ ก็มีมาให้2เบอร์นะครับผมตั้งแต่เบอร์ 20 และก็ 25 นะครับ ชุดไขควงทั้งหมดก็จะมีมาให้ 10 ตัวนะครับผม 10 ตัวนะครับ นี่ครับ คุ้มมากครับ ชุดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวชุดต่อไป แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ เจ้าตัวนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าดอกเคาน์เตอร์ซิงค์นะครับ หรือว่าดอกผายนะครับ นี่นะครับ เอาไว้เจาะเหล็กนะครับ เพื่อให้หัวน็อตสนิทกับเนื้องานนะครับผม นี่ครับตัวนี้ครับ ฟันคมมากครับผม โอเคครับ แล้วก็แป๊บนึงครับ แข็งมาก แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเอาตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดหัวต่อไขควงนะครับ หัวต่อหัวไขควงนะครับ เขาก็จะมีให้อีก1อันนะครับผม นี่ งานดีมากครับผม เนื้องานดีมาก โอเคครับ แล้วก็มาตัวต่อไปเลยครับ นี่ครับผม เจ้าตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุดลูกบล็อกนะครับผม ชุดลูกบล็อก นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแกนหกเหลี่ยมนะครับ ชุดลูกบล็อกตัวนี้ ก็วัสดุก็แข็งแรงใช้งานได้ดีเลยครับผม ชุดลูกบล็อกตัวนี้เขาจะมีมาให้ทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ มีมาให้3เบอร์นะครับ มีตั้งแต่เบอร์7เบอร์8และก็เบอร์10นะครับผม โอเคครับผม ก็ขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ดีไม่ดีไงติเตียนได้นะครับ ผมจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผม หากว่าผมพูดผิดหรือว่าพูดคำไม่ดีประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ ช่อง PBK Channel สวัสดีครับ